ท่านผู้ชมคะ มีใครเคยทำเค้กจากข้าวกับอีโนซองหรือเปล่าคะ ตามพี่ปูมาค่ะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้พี่ปูให้แนะนำให้ใส่น้ำตาลไป100 กรัมนะคะ แต่ว่าพี่ปูไม่ได้ชอบหวานใหญ่นะคะ ถ้าพี่ปูส่วนตัวพี่ปูก็คงจะต้องเรียกว่าขนมถ้วยฟูค่ะ แต่เขาเรียกเค้กข้าวแล้วก็เค้กข้าวตามเข้าไปนะคะ เค้กข้าวอัญชันนะคะ มีแค่ข้าวสวยนะคะ แล้วทำไมเราต้องใส่อีโนนะคะ ไปดูสิคะว่าทำไมเค้กข้าวเราถึงต้องใส่อีโนซองคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นเค้กข้าวสุกนะคะ เค้กข้าวอัญชันนะคะ พี่ปูจะใส่ข้าวลงไปนะคะ130 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ80 กรัมใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำอัญชันนะคะ พี่ปูก็กรองแบบไม่ละเอียดนะคะ ใครชอบสีเข้มแค่ไหนก็เลือกเอานะคะ พี่ปูกรองแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำนี่พี่ปูใช้300 กรัมค่ะ พี่ปูชั่งเป็นกรัมหมดเลยนะคะ เอาแบบง่ายๆหลังจากปั่นเสร็จเราเทลงไปเลยนะคะ กรองอีกรอบนะคะ กลัวว่าจะไม่เนียนค่ะ ทีนี้พี่ปูก็จะทยอยใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แป้งข้าวเจ้าจำนวน150 กรัมเนี่ยนะคะ ที่พี่ปูเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ ให้เข้ากัน พี่ปูก็จะใส่ยีสต์ลงไป1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวพี่ปูจะพักเขาไว้1ชั่วโมงนะคะ หลังจากครบ1ชั่วโมงนะคะ ที่เราพักแป้งไว้นะคะ มันก็ฟูอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าเนื้อจะเนียนข้นค่ะ หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ พี่ปูก็จะใส่น้ำมันนะคะ ไปอีกประมาณ2ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนน้ำมันจนเข้ากันแล้วพี่ปูจะพักไว้อีก15นาทีนะคะ ระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำรอเดือดเลยนะคะ ไอ้ฝาซึ้งไม่ใช้ค่ะ ใช้ฝาแก้วนะคะ อยากแอบดูข้างในนะคะ เวลาเขา มีปฏิกิริยาตอนเรานึ่งพี่ปูฉีกกับหัวกับหางซะแล้วนะคะ พี่ปูก็จะใส่อีโนลงไปนะคะ เค้กข้าวอีโนแปลกดีนะ คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้พี่ปูตั้งน้ำรอไว้แล้วนะ เรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วพี่ปูก็ไปดูสูตรเข้ามานะคะ เขาก็เรียกนะคะว่าเค้กข้าวนะคะ พี่ปูว่ามันเหมือนขนมถ้วยฟูบ้านเรายังไงก็ไม่รู้นะคะ รอเวลาแค่นั้นเองค่ะ เปิดอย่างรวดเร็วนะคะท่านผู้ชมกันน้ำไหลลงไปนะคะ ก็สำเร็จนะคะ พี่ปูใช้ระยะเวลาในการนึ่งประมาณ 20 นาทีนะมีฝากไว้อย่างนี้ด้วยนะเหลืออันเดียวขี้เกียจนะคะ เปลืองไฟก็เรียบร้อยพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยไหมคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ